โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม ในเกมนี้อีกแล้วนะ ไม่ต้องบอกชื่อเกมหรอกมั้ง น่าจะเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่ามันคือเกมอะไรนะ ก็ อ่า ช่วงนี้ก็หาย หายไปกับ YouTube ค่อนข้าง แบบนานๆลงทีนะ แต่ก็ไม่ไม่ได้นานเกินไปนะ โอเค ตอนนี้อากาศร้อนนะครับ ก็ต้องกินน้ำกันเยอะๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะขาดน้ำขาดน้ำตายเอาได้นะจ๊ะ โอ้ย พอดีเพิ่งตื่นตอนเย็นนะฮะ ก็เลยผิดผิดเพี้ยนๆหน่อยนะครับ โอเคแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเรือลำนี้นะครับ ก็ เป็นเรือที่ อ่า อยู่ อาจจะเป็นที่รู้จักกันในเกม ยูริ หรือว่า Red Alert นะฮะ ก็ที่ชื่อว่า Kirov นะฮะ ก็เป็น เรือ Heavy Cruiser หรือเรือลาดตระเวนหนักของประเทศรัสเซียนะฮะ หรือจะเรียกโซเวียตก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะฮะ ก็ มาดู status กันหน่อยนะฮะ ก็ ความทนทานหรือเลือดนะฮะ อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อย นะครับ ก็ ว่าปกตินะ ก็ไม่ได้มาก ไม่ได้น้อยเกินไปนะ ดูอย่าง อย่างโอมาฮ่าสิ เรือ cruiser tier ห้านะฮะ อันนี้น้อย ร่าง top แล้วนะฮะ ร่าง top ของอันนี้จะอยู่ที่ สองหกแปดสอง สองหกแปดศูนย์ศูนย์ เออ ก็ถือว่าคีรอฟน้อยกว่าชาวบ้านเขานิดหน่อยนะครับ ก็ Kingsburg ล่ะ อ่านว่า Kingsburg นะ อย่าไปอ่านว่า Konix นะฮะ ก็ อันนี้ Kingsburg จะน้อยกว่าคีรอฟนะ ซึ่งทำให้คีรอฟนั้น ซึ่งถือว่าคีรอฟนั้นเป็น Heavy Cruiser เรือที่ มีเลือด เป็น Heavy Cruiser มาตรฐาน tier ห้านะครับ ก็ อืม ไม่น่าเกลียดนะ เลือดกะนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ของญี่ปุ่นมัน โอ พี นี่ <laughs> อันนี้ร่าง ร่างแรกนะครับ ก็เยอะกว่าชาวบ้านแล้วนะครับ แล้วก็หนากว่าชาวบ้านด้วยดู โห หนา หนาจริงๆนะฮะ ลูกระเบิดยัดไม่ค่อยจะเข้านะครับ ก็ อ่า เลือดโอเค มีประมาณนี้ ก็เกราะนะครับ สิบสาม ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ห้องนิรภัยหรือว่า Citadel นะครับ อยู่ที่ สิบสาม ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็ นั่นแหละฮะ <laughs> อ่าก็ Citadel นะฮะ มีคนสงสัยอยู่นะว่า Citadel มันจะอยู่ช่วงไหน มันอยู่ช่วงนี้ฮะ นี่ฮะ Citadel จะอยู่ช่วงนี้ อยู่ตรงแถวจากป้อมปืนแรกถึงป้อมปืนสุดท้ายนะครับ ก็ บางบางลำอาจจะไม่เหมือนเพื่อนนะ อาจจะมาตรงนี้เลยก็ได้นะ หรือว่าอาจจะอยู่ข้างหน้าเลยก็ได้ ก็เป็นได้นะครับ แต่อันนี้มันก็แล้วแต่เรือด้วยนะครับ แล้วแต่ขนาดเรือด้วย เกราะบางจริงๆนะฮะ บอกเลยเรือขนาดนี้แต่เกราะบางนะฮะ บางมาก หัวเรือและท้ายเรือ สิบสามมิลลิเมตรนะครับ ก็คือประมาณตรงนี้ นี่ แล้วก็ ห้องปืน ห้องปืนก็อยู่ในป้อมปืนเนี่ยนะครับ ก็แค่ สิบสามถึงสิบแปด มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งถือว่าบางมากนะฮะ บางมากและดาดฟ้าเรือหุ้มเกราะนะครับ ก็คือดาดฟ้านี่แหละ สิบสามถึงห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็บางเหมือนกันนะฮะ บางจริงๆนะฮะ อืม โอเค อำนาจการยิง ชุดปืนใหญ่หลักเป็น อ่า main armament นะฮะ เป็น ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ห้าสิบเจ็ด เอ็ม เค สามหนึ่งแปดศูนย์ นะฮะ รุ่นของมันนะฮะ ก็ เป็นป้อมแบบ สาม กระบอก หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็น นี่ เวลาบรรจุ สิบห้า วิ เวลาการหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถือว่าเร็ว ค่อนข้างเร็วนะครับ การกระจายสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบหก มิล หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตร ก็ถือว่า ไม่กว้างเท่าไหร่นะ กระสุนระเบิด เอช อี สามสิบสอง นะ ความเสียหายสูงสุด สองพันห้าร้อย โอกาสติดไฟเมื่อกระสุนระเบิด กระทบเป้าหมายนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า มีโอกาสติดเยอะนะ อืม ติดเยอะเอาเรื่องกันนะ ส่วน กระสุน กระสุน เอ่อ ส่วนกระสุนเจาะเกราะนะฮะ กระสุนเจาะเกราะก็ ชื่อว่า เอ พี สามสิบสอง นะ ความเสียหายสูงสุด ความเสียหายกระสุนเจาะเกราะสูงสุด สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ระยะการยิง สิบหกจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ถือว่าค่อนข้างไกลนะครับ ก็ โอเคเลยอะ ความเร็วต้นกระสุนเจาะเกราะ แปดร้อย มิลลิเมตร แปดร้อย มิลลิเมตรบาทหรือแปดร้อย เมตรต่อวินาทีนะครับ กับ ความเร็วกระสุนระเบิดกับเจาะเกราะนี่จะเท่ากันนะครับ ถือว่ามาตรฐานอยู่แล้วนะ ส่วนปืน รองนะฮะ อันนี้คือผมพูดใน ในฐานะที่มันเป็นร่าง top แล้วนะ ก็ ร่าง top นี่คือจะอัพ max สุดทุกอย่างนะฮะ ก็ ปืนใหญ่ชุดรองนะฮะ เป็น ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะฮะ รุ่น ห้าสิบหก วี สามสี่ ยู เอส เอ็ม ก็เวลาบรรจุนะครับ reload time จะอยู่ที่ สามจุดสี่ วินาที กระสุนระเบิดจะใช้ เอช อี ห้าสิบหก นะครับ ความเสียหายกระสุนระเบิดสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย โอกาส เกิดไฟไหม้กระสุนระเบิดกระทบเป้าหมายนะ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ หกเปอร์เซ็นต์ นี่มันมันก็แบบถ้าเกิดว่ามีหลายกระบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ reload เร็วขนาดนี้แสดงว่า มันอาจจะติดไฟง่ายนะ ระยะการยิง สี่ กิโลเมตร ก็มาตรฐานฮะ มาตรฐานปืนรองขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ขนาดนี้อยู่แล้ว ความเร็วต้นของกระสุนระเบิดสูงสุด แปดร้อยเก้าสิบห้า เมตรต่อนาที วินาทีนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะฮะ ส่วนตอร์ปิโด ตอร์ปิโดนะครับ จะเป็น อ่า ตอร์ปิโด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร สองป้อม ป้อมละสามท่อนะจ๊ะ สามสิบเก้า ยู ระยะตอร์ปิโด เวลาบรรจุนะฮะ เจ็ดสิบ วินาทีนะ หรือว่าหนึ่ง หนึ่งนาทีกับอีกสิบวินั่นเอง เวลาการหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้เวลา เจ็ดจุดสอง วิคือค่อนข้างไวนะ ตอร์ปิโด ห้าสิบสาม สามสิบหก ชื่อตอร์ปิโดมันนะ ความเสียหายกระสุน ความเสียหายสูงสุด หนึ่งพันสี่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ ระยะตอร์ปิโด สี่ กิโลเมตร ถือว่าใกล้มากนะครับ คือเหมือนตอร์ปิโดระยะประชิดเลยก็ว่าได้นะ การตรวจ การตรวจจับตอร์ปิโดกลางทะเล หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะ ก็ ถือว่า ไม่รู้ยังไงดีนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสังเกตซะเลย ระยะตอร์ปิโดสูงสุด สี่ กิโลเมตร ความเร็วตอร์ปิโดสูงสุด หกสิบสี่ ไมล์ทะเลนะ ก็ ว่าค่อนข้าง ปานกลางนะ ไม่ช้าไม่เร็วมาก ปืนต่อต้านสยานนะ เป็นปืน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร รุ่น เจ็ดสิบ เค นะครับ เก้ากระบอก กระบอก ป้อมละหนึ่ง เก้า เก้าป้อม เก้ากระบอก ป้อมละหนึ่งกระบอกนะครับ โอเค ก็จะเป็นป้อมพวกนี้นะครับ ยิงรัวได้อยู่นะ แล้วก็จะเป็นปืนต่อต้านสยาน หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะ ก็คือเจ้าป้อมนี่นะครับ สามารถเป็น A กัน เอ เอ กันได้นะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มัน ช่วยบนฟ้าไม่ได้นะฮะ สามารถเป็น เอ เอ กันได้เหมือนกัน ความเสียหายโดยเฉลี่ยต่อวินาที สี่สิบหก นะ เพราะมันยิงช้า แต่ระยะมันกว้างนะ ห้า กิโลเมตรเลยนะ อ่า โอเค ก็ความคล่องตัว ความคล่องตัว อยู่ที่ อ่า ความคล่องตัวความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า นอตนะฮะ ถือว่า ทำได้ดีมากนะครับ เพราะว่ากำลังเครื่องเนี่ยให้มาถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ก็ เป็นกำลังเครื่องที่ค่อนข้างสูงนะสำหรับ Heavy Cruiser Tier ห้า นะฮะ รัศมีการเลี้ยว แปดร้อยหกสิบ เมตร โอ้โห กว้างมากเลยนะ กว้างมาก แต่เท่ายามาโต้อยู่ละ อีก สิบ เมตรนี่ เอ้ย ไม่ใช่ อีก สี่สิบ เมตรนี่ อ๋อ โอเค เวลาการหันหางเสือ เจ็ดจุดแปด วิ ก็ อ่า ค่อนข้างทำได้ไวนะ แต่การเลี้ยวนี่มันกว้างไปหน่อยนะ กว้างมากอะ่ะ มันจะกว้างขนาดไหนกันเชียวลองไปดูนะฮะ การซ่อนพราง ระยะการตรวจจับบน ผืนน้ำ สิบสี่จุดสอง กิโลเมตร ก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ การส่วนระยะตรวจจับทางอากาศ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ค่อนข้างใกล้นะฮะ อ่า รายละเอียดพวกนี้ก็ สามารถอ่านกันดูได้นะ ผมจะ อ่า ร่าง ร่างสองนะครับ จะมี ของก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นร่างแรกนะฮะ ร่างแรกจะลดเลือดไป สองพันแปดร้อย นะ แล้วก็จะเพิ่ม spotter มา นี่นะฮะ spotter spotter ตรงนี้นะครับ ก็เป็นถือว่าแปลกใจมากนะครับ มันเป็น อ่า Heavy Cruiser Tier ห้า คันเดียว ลำเดียวที่มี spotter มาแถมมาให้นะครับ ก็ แต่พออัพเป็นร่าง B เพิ่ม status ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถอน spotter ออกไป ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาต้องการอะไร เพราะว่า spotter นี่เขาก็ดีอยู่แล้วนะ มันดูแปลกนี่แฮะ ป่ะ คราวนี้ผมขอไปเล่นแบบ co-op แล้วกันนะครับ เพราะว่า อ่า เวลาเล่น random เนี่ยมัน ค่อนข้างใช้เวลานานเกินไปนะครับ อันนี้ ทำคลิปแบบค่อนข้างรวดเร็วนะป่ะ ไปดูกันเลย เจอแล้ว เจอแล้ว หืม เจอเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เจออะไรเอ่ย อุ้ย โอ้โห Royal Thai Royal Thai Marine Corps มาการิวโจนะฮะ อเมริกากับญี่ปุ่นมาอยู่ด้วยกันได้ไงวะเนี่ย เอ๊ะ ขอ ขอโทษครับ ขวดล้ม ก็ อ่าฮะ ทำไมสตา stat มันแย่จังล่ะ โอเค อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ อ่า อ๋อ ปิดหมดแล้วนี่หว่า ฝั่งเรามี น่ามีคนไทยเยอะนะ ดูจากที่ดูนะครับ มี มีคนไทยหนึ่ง สอง เจอ เจอแล้วเนี่ย สองคนเนี่ย นิวเม็กซิโกร่างแรกซะด้วย หรือเปล่าวะ ใช่จริงเลยแฮะ ร่างแรก เป็นคนไทยนะฮะ อืม อ่า โอเคครับ เกมเริ่มแล้วฮะ อ่า ความเร็วการหมุนป้อมก็ประมาณนี้นะครับ ดู ดูจากความเร็วการหมุนป้อมนะ ก็องศาการหันป้อมก็ ไม่ทำได้ดีนะฮะ ทำได้ดีนะครับ ดูเลยครับ มันหันได้จนสุดเลยนะฮะ ไม่ต้องเปิดกาบมากจริงๆนะฮะ ส่วนการ หันไปข้างหลังแล้วก็ อืม ส่วนการหันไปข้างหลังก็ ทำได้ค่อนข้างเร็วและ องศาการหันป้อมค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าเป็น Heavy Cruiser ที่ดีลำหนึ่งเนี่ย อ่า ความเร็วความคล่องตัวก็ประมาณนี้นะฮะ อ่า นี่ฮะ นี่คือหันป้อมจนสุดนะฮะ หันป้อมจนสุด นี่ หันได้ขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมฮะ สามารถฉลับกระสุนบางนัดได้นะ อืม
Силы противника на горизонте.
อ่า คองโก และ cruiser ลำนี้นะครับ จะเป็นหนึ่งในปืน ปืน cruiser ที่ค่อนข้าง แม่นนะฮะ ก็ไม่น่าเกลียดนะ การกระจายกระสุนมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเมตรเองนะ อ่า ความเร็วความคล่องตัวนะ อยู่ประมาณนี้นะ แต่ดูรัศมีการเลี้ยวนะ เนี่ยครับ อันนี้หางเสือแม็กแล้วนะฮะ หางเสือแม็กแล้วนะฮะ โดนลูกหนึ่งชัวร์
Большая пробоина. Быстро набираем воду.
อย่างนี้บอทมันบอทมันเถื่อนนะฮะ บอทมันเถื่อนกันเฮ้ย เดี๋ยวทำผมหัวร้อนเอาเนี่ยอ้าวยิงเรือกูเองนี่หว่า อ่าเนื่องจากเป็น อ่าเรือลำนี้มีปืนขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับทำให้มัน สามารถยิงเรือ cruiser ลำอื่นบางๆที่บางๆแรงมากนะฮะ battleship ยังสะดุ้งเลยอ่ะอืม อ๋อชนคองโกอืมเต็มเต็ม ลอรี่วะ แหม
Пожарная тревога.
โอเค แปดร้อยยี่สิบห้า และอีกอย่างนะครับ เนื่องจากเรือนี่มันบางนะ ทำให้อ่า Battleship นะครับ สามารถยิง Citadel เราได้ง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ต้องต้องอยู่ห่างๆเอาไว้นะฮะ ไม่ใช่ว่าเราไปสดอย่างนี้นะฮะ อันนี้แมตช์แรกผมให้มาดูความคล่องตัวเฉยๆนะ เดี๋ยว แมตช์ต่อไปจะพยายามอยู่ห่างๆนะครับ อันนี้ใกล้ละ ใกล้ตายละ ใกล้ตายละเรียวโจครับโอ้ทำไมฮะ น่ะ วอสไปกับ นิวเม็กซิโกยังเล็งผมอยู่ คองโกด้วย ยังเล็งกันอยู่อีก นะยัง ยัง ยังมีใครยิงมา ยังอีกอ่ะ อืม อ่า สังเกต damage นะฮะ ผมยิงไปหานี่ ผมยิงไปหา Battleship นี่เข้าดอกละ แปดร้อยบ้าง สองพัน บ้างนะ ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างรุนแรงนะสำหรับกระสุนระเบิดนะฮะ อ่า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ รุนแรงดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยาก ใครอยากเล่น Heavy Cruiser ที่ยิงมันๆแบบนี้นะฮะ
Наша команда получила преимущество.
นี่ทำ damage ไป สองหมื่นแล้วนะ เออ ไม่น่าเกลียดนะฮะ จริงๆฮะ ทำ damage ไป สองหมื่น ด้วยแค่กระสุนระเบิดนี่มันโอเคมากเลยอะ แต่ตอนนี้ผมไม่โอเคกับไอ้พวกเนี้ย มาปุ๊บมันสาดใส่ผมเลย ขัวอืม สองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดหก เออ ชนะนะฮะ อืม ก็ไม่ได้คิวใครนะครับ คะแนนทีม ก็โอเคอยู่นะ รายงานโดยละเอียด อ่ะ ค่าซ่อมนะฮะ ค่าซ่อมถ้าเกิดว่าตายนะก็ประมาณ หมื่นห้าพัน นะฮะ ก็ไม่แพงมากนะ ถ้าเกิดว่าเล่นดีๆนะ ไอ้ค่ากระสุนนี่ หกสิบเก้า บาท ไอ้หกสิบเก้า นัด หนึ่งสามแปดศูนย์ ก็เอา อันนี้ผมอยู่ในห้องทอล์กคนเดียวนะ เอา หนึ่งสามแปดศูนย์ หารด้วย หกสิบเก้า ก็นัดละ ยี่สิบ บาทนะ ก็ไม่แพงนะฮะ ไม่แพงจริงๆนะ ส่วนนี้ก็พวกตัวคูณพวกอะไรไปนะฮะ ความค่าเสียหายสำหรับพันธมิตร จากพันธมิตรกับทำพันธมิตรเสียหายเอากรรมทำไมกูเสียตังค์มากกว่า เออ งงนะฮะ งง ได้ดาวก็ ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวจัดอีกสักแมตช์แล้วกัน โอ้ มาเจออีกแล้วล่ะ มาเจอ อ่า สควอตนี่นะฮะ กดพร้อมกันนะฮะ <laughs> นี่เป็นแค่ co-op นะครับ เพราะว่าผมไม่กล้าเอาเรือลำนี้ไปเล่น พี วี พี หรอก เพราะว่า มันจะตกเป็นเป้าสายตาง่ายมากนะ เพราะว่าเรือเราบางนะฮะ ดูจากลักษณะมันเหมือนมัน ก็โอเคนะ แต่ที่จริงมันบางชิบหายนะฮะ ตรงนี้นะครับ Citadel ต้องจำเอาไว้นะฮะ ส่วนนี้นะฮะ นี่ตอร์ปิโด เมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ตอร์ปิโดเลยนะ เพราะว่าอยู่ห่างเกินไปนะ ระยะตอร์ปิโดมันแค่แค่สี่กิโลเมตรเองนะฮะ แต่ความเร็ว สามสิบห้าจุดห้า นอตเนี่ย มันเร็ว มันเร็วเพราะเรือมันเบาและเครื่องมันแรงนะฮะ มันก็เลย โอเคอย่างที่เห็นนะ แต่ เรือมันเบาก็คือมันบางนั่นเองนะฮะ <laughs> อ่า ใครมันยิงเล่น ออกทางนี้ละกันเนาะ ตอนนี้ก็ ในเกมนี้ก็ไม่มีอะไรทำนอกจากจะรอ พวก Battleship เยอรมันเข้ามานะฮะ ซึ่งบอกเลยเพื่อนผมกับรุ่นพี่ผมในเกมเนี่ย ตื่นเต้นกันมากที่จะได้บิสมาร์กมานะ เพราะว่า มันเป็นเรือที่โคตรเล่าขานกันแบบ มันเป็นเรือในตำนานน่ะทำผลงาน เอาไว้โคตรยิ่งใหญ่อะฮะ สำหรับผมนี่ผมก็อยากได้นะ แต่ว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้น อืม เจออะไรเข้าให้ ระยะยิงเรา สิบหกจุดสาม กิโลเมตรนะ ต้องจำเอาไว้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยี่สิบ กว่ากิโลนะ ถึงมันจะเหมือน Battleship ก็เถอะ <laughs> Battleship ขนาดย่อมนะ ปืนมัน เพราะว่าปืนมันค่อนข้าง ใหญ่ ถึง ลำถึงลำอื่นมันจะเป็นสองร้อยสามมิลลิเมตรก็เถอะนะ แต่ผมว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ก็โอเคแล้วนะ คราวนี้เราทำการมายึด C กันนะฮะ อ่า และความเร็วขึ้นเร็วมากนะฮะ เรือลำนี้ เนื่องจากเครื่องที่แรงของมันนะฮะ ทำให้ความเร็วมันขึ้นแบบ ฟวดพาด ฟวดพาดอย่างนี้เลย สามสิบห้า นอตแล้วนี่ เมื่อกี้ สามสิบ เฉยๆ อ่า เข้ามายึด C นะ แล้วก็เลี้ยวนะฮะ เราสามารถเลี้ยวรอได้เลยนะ เพราะว่า อ่า วงเลี้ยวของเรือลำนี้มันช่างกว้างซะเหลือเกินนะครับ ดูดิฮะ กว่ามันจะเลี้ยวได้นะฮะ แปดร้อยหกสิบ เมตรอ่ะ ท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดว่า เก้าร้อย เมตรนี่ อาจจะชนตรงนี้เลยก็ได้นะ นี่นะไม่เหมือนยามาโต้ ไม่เหมือนชอร์ส ถ้าเป็นชอร์สนี่ เก้าร้อย เมตรเท่ายามาโต้นะ เลี้ยวค่อนข้าง ค่อนข้างน่าเกลียดเลยนะ อย่างกว้างเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่กูควาย ด่าตัวเองนะฮะ เออ โอเค ไปให้เร็วที่สุดนะครับ ก่อนที่เพื่อนมันจะคิวกันหมดนะฮะ อืม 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 เสียงเพลงของเกมนี้ผมปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่า อ่า ตอนที่ผมเล่นเป็นปกติเนี่ย จะ อ่า ทำการเปิดอนิเมะทิ้งไว้หรือว่าเปิดเกมอื่นไปด้วยนะฮะ เปิดเกมอื่นบ้าแหละ เปิด เปิดเพลง อ่า ลาดหน่อยจ้า <laughs> เราสามารถ ลาดเขาได้นะ เพราะว่าปืนเราแรงพอนะฮะ เฮ้อ สองพันห้าร้อย เลยนะ damage จากกระสุนระเบิดนี่ แรงเหมือนกันนะ แถมเป็นปืนที่แม่นนะ ดูการกระจายของกระสุน มันกระจายน้อยนะฮะ ดูจากกระบอกปืนก็รู้แล้วนะฮะ กระบอกปืนติดกันขนาดนี้เนี่ย อันนี้ไม่มีเรือเรือลำใกล้ๆให้ยิงให้ยิงตอร์ปิโดเลยนะ เพราะว่า พวก destroyer พวก cruiser มันไปกันหมดแล้ว แล้วใครมันมายึดไปเนี่ย เราต้องเลี้ยวไปดูหน่อยนะ อุตส่าห์ยึด และเรือลำนี้นะสามารถหันป้อมสวนทางการเลี้ยวได้นะ สวนสวนได้เร็วเหมือนกันนะ เอ๊ะ What the heck ใครยิงมาเอ่ย อ่าไฟไหม้ด้วย โอ้โห แรง นี่ยิงใส่ Battleship นะครับท่านผู้ชมนะ ยิงใส่ Battleship นะฮะ แรงอยู่นะฮะ ถือว่าเป็น cruiser ที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะฮะ แต่มันจะยากตรง ผมว่ามันจะยากตรงนี้แหละครับ ตรงที่มันมันบางนะฮะ บางมากเลยแหละ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวค่อนข้างกว้าง เอาเดี๋ยวนะ มันปล่อยตอร์ปิโดอะไรของมัน เออ อ้าวอ้าวนุ่น มันอ่านว่าโนรนหรืออะไรสักอย่างเลย ฉลาดเว้ย ผัว เจ็ดพันเก้า ต้องระวังเลยนะ เพราะว่านุ่นเบิร์กมันมีตอร์ปิโดถึงสองป้อมนะฮะ มาอีกแล้วล่ะยังยังไม่มาใช่ไหมอ่าเราจะตามยิงมันนะ ยิงตูดมันเองเอาอืม เอาทำเพื่อนเสียหาย เออ เอาไป ผมมีข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Wargaming เนี่ย จะจริงจังกับจะจริงจังกับการที่ยิงโดนอ่าทำร้ายเพื่อนมากเกินไปไหมนะ เพราะว่าแค่ปืนลองโดนมันก็เตือนแล้วนะ อืม ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เป็นยิงไปหมื่นสี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ตังค์กลับมา สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ได้ดาว สามร้อยสิบเจ็ด ดาวนะ อันนี้แค่ co-op นะ ถ้าเกิดว่าไปใน อ่า ไปใน random แล้วก็ทำ damage สักประมาณ ห้าหมื่น นี่ผมว่าได้ประมาณ เจ็ดหมื่น เลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เลยนะท่านผู้ชม ก็อาจจะเป็นเรือฟาร์มตังที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็ขอแนะนำสำหรับคนที่ไม่ห่วงความบางของมันนะฮะ <laughs> แต่อีกอีกส่วนหนึ่งผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะ ที่จะเอาไปเล่นแบบบ้าบินนะครับ เพราะว่ามันบางบางนะ บางมาก ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ เกาะเนี่ย ก็โอเคแล้วก็สำหรับการเล่นเรือคีรอฟนะ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็แค่มาโชว์แบบประสิทธิภาพอะไรให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าใน แรนดอมเขาควรเล่นกันยังไงนะครับ ก็ลองไปหาคลิปเจ้าอื่นดูนะครับ ก็โอเคแล้วสำหรับตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้สวัสดีครับ